สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ทุกท่านนะคะที่เข้ามานะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเรานะคะ แม่ดอกรักแม่เหมยอีกครั้งนะคะ พบกับเราช่องพลาย ทองคูณค่ะ วันนี้นะคะ วันนี้ก็มาดูอาการคุณแม่ดอกรักแม่เหมยของเรานะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะ อ๋อ คุณแม่เหมยนะคะ ประจำวันนะคะ กินได้ทุกวันนะคะ วันนี้คุณแม่ก็ทำความสะอาดคอกช้างเรียบร้อยแล้วนะคะ เรียบร้อยบรรยากาศตอนเช้า ก็เลยถ่ายแม่เหมยแม่ดอกรักให้แม่ได้ชมนะคะ ดูว่าวันนี้คุณแม่ดอกรัก เป็นยังไงบ้างสุขภาพแข็งแรงไหมกินเก่งไหมกินเหมือนทุกวันหรือเปล่า วันนี้แม่ดอกรักก็กินปกติเหมือนเดิมนะคะ กินเก่งทุกวันนะคะ ปากว่างไม่ได้เลยนะคะ คุณแม่ดอกรักนะคะ น้องก็สุขภาพแข็งแรงค่ะ คุณแม่คงจะคิดถึงนะคะ คุณแม่ดอกรักของเรา เลยถ่ายให้แม่แม่ได้ชมก่อนนะคะ วันนี้นะคะ ตอนเช้าบรรยากาศสดชื่นตอนเช้านะคะนี่ อากาศก็หนาวมาสองวันแล้วนะคะสองวันแล้ว เพราะว่าเข้าเดือนสามนะคะ เดือนสามอากาศจะหนาวนะคะ ดูแม่ดอกรักของเรานะคะ ทำอะไรนะ จะยื้อเอาอะไรนะคะ กินอยู่ มือมือถือแต่ว่าตั้งท่าจะยื้อเอาหญ้าแล้วนะคะนี่โอ้ย มีเท่าไหร่ก็ไม่พอนะคะคุณแม่ดอกรัก น้องๆก็สุขภาพแข็งแรงนะคะ แม่ดอกรักนะคะ กิน ก็ปกตินะคะ วันนี้คุณแม่ก็อยู่บ้านคนเดียวนะคะ เอาทำความสะอาด เรียบร้อยแล้ว ให้น้องๆก็ได้รับประทานหญ้านะคะ ตอนเช้านะคะ ดูตูดแม่ดอกรักนะตูดใหญ่มากเลย ดูดู ก็ขอบคุณแม่ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจนะคะ ให้คุณแม่ดอกรักแม่เหมยของเรานะคะ ตลอดนะคะ ตลอดเรื่อยมานะคะ ส่งกำลังใจมาให้แม่ดอกรักของเรานะคะ แล้วก็ช่วย ข้าว มาอุดหนุนนะคะผลไม้บำรุงคุณแม่ดอกรักของเรานะคะคุณแม่ก็ขอบพระคุณอย่างยิ่งนะคะคุณแม่ทุกท่านนะคะ เราก็จะไล่ไลฟ์นะคะวันพุธแล้วก็วันเสาร์นะคะ บำรุงคุณแม่ดอกรักแล้วก็ ช่วยช้างตกงานนะคะนุ่นคุณน้องบุญดีนะคะอยู่ฝั่งโน้นนะคะ เอาวัน วันนี้นะคะคุณแม่ดอกรัก สวัสดีจ้า สวัสดีแม่แม่นะคะสวัสดีนะคะเอ้ยวันนี้คุณแม่ดอกรักอารมณ์ดีมากเลยนะคะ ยกมือสวัสดีแต่เช้าเลยเพราะว่าปากนะคะส่งเสียงแต่ว่าร้องไม่ได้นะคะเพราะว่า กินอยู่นะคะ กินอยู่ปากก็เลยออกเสียงไม่ได้ ดูนะคะดู หยุดปากไม่ได้เลยนะคะ ยื้อเอาหญ้าคว้าเอาหญ้าตลอดเลย เอาหญ้าให้น้องๆก่อนนะคะ เอาหวัดดีแม่หน่อยลูกเร็วส่งเสียงหน่อย เสียงหน่อยจ้าเออทักทายแม่ตอนเช้าหน่อยเออสวัสดีแม่หน่อย เออหันมานี่สิลูกมานี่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  เออ หันมาทางนี้ เออขอบคุณแม่หน่อย ขอบคุณแม่แม่ทุกท่านนะคะ วันนี้ แม่ดอกรักเราก็ ทักทายนะคะพูดคุยกับคุณแม่แต่เช้าเลยนะคะ เสียงหวานมากเลยนะคะวันนี้คุณแม่ดอกรักอารมณ์ดีมากเลยนะคะ ดู คันนะคะ เอาลำหญ้า ถูตัวเองนะคะ เพราะว่าบรรยากาศหนาวนะคะไม่ได้อาบน้ำให้น้องนะคะแต่เมื่อวานนะคะ เพราะว่าเอาน้ำใส่แม่ดอกรักวิ่งหนีเลยนะคะ เพราะทั้งหนาวทั้งลมกระโชกแรงมากเลยสองวันมานะคะเนี่ย ดูปาก กินนะคะแต่ว่ามือน่ะ ว่างไม่ได้นะคะ ก็ขอบคุณแม่ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้คุณแม่ดอกรักของเรานะคะ คอย กดไลค์กดกระดิ่งกดติดตามนะคะ คุณแม่ดอกรักไปเรื่อยๆนะคะ ส่งกำลังใจให้คุณแม่ดอกรักไปเรื่อยๆนะคะ วันนี้เราก็ได้คอยเป็นกำลังใจให้คุณแม่ผู้ใจดีของเรานะคะ มาลุ้นมาเชียร์ว่าน้องนะคะจะโชคดีนะคะ ก็ไม่กี่เดือนนะคะ ประมาณสิบเอ็ดเดือนนะคะ คุณแม่ดอกรักก็จะได้ ตัวน้อยๆนะคะ มาอยู่กับครอบครัวเข้ามาเป็นกำลังใจให้คุณแม่ดอกรักอีกครั้งนะคะ ก็ขอขอให้คุณแม่ทุกท่านนะคะ เป็นกำลังใจให้แม่เหมยด้วยนะจ๊ะ โอ้ยคุณแม่เหมยผู้ใจดีของเราน่ารักของเรานะคะเนี่ย คงจะคิดถึงคุณป้ามากเลยนะคะ ช่วงนี้เงียบนะคะ เงียบมากเลยนะคะ เงียบขรึมนะคะ ดูนะคะนี่ ปากกินมือก็ไม่หยุดนะคะ ก็อ้อยนะคะ อ้อยที่ คุณแม่ได้รวบรวมคะแนนนะคะ จากไลฟ์สดนะคะ ไปซื้ออ้อยให้น้องๆนะคะเนี่ย ให้น้องๆได้ กินนะคะ เปลี่ยนอาหารแล้วก็สลับกับหญ้านะคะ ก็ขอบคุณแม่ทุกท่านนะคะ ที่ยัง ที่อุดหนุนผลไม้นะคะ ช่วยเหลือน้องนะคะช้างตกงาน เพราะว่าหญ้าเราก็จะหมดแล้วนะคะ คุณแม่ก็เลิกจะหมดแล้วก็ใส่ปุ๋ยรดน้ำนะคะ บำรุงให้หญ้าโตไวๆนะคะกลัวน้องๆช้างนะคะ จะ ไม่ได้รับ จะไม่ได้มีจะได้มีหญ้ากินตลอดไปนะคะเนี่ย ไม่พอ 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 เอ้า เอ้า ดูนะคะ ปาก ดูกินแต่มือนั้นคว้าหาแต่หญ้านะคะ โอ้ยคุณแม่ของเรานะกิน ได้ทุกวันนะคะ จะได้ ดูอ้วนจน เหมือนหมูตอนแล้วนะคะเนี่ย จน ดูนะคะ คอกับตัวนะคะ เท่ากันเลยนะคะเนี่ย เพราะว่าแม่ดอกรักกับป้าแพรนะคะ กินไม่เหมือนกันนะคะ ป้าแพรเป็นคนกินน้อยนะคะ กินไม่ค่อยเยอะเหมือนแม่ดอกรัก แต่แม่ดอกรักมีเท่าไหร่กินเกลี้ยงนะคะ กินเกลี้ยงหมดเลยนะคะ เป็นช้างที่กินเก่งมาก คลิปนี้ก็ขอกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งนะคะ เป็นกำลังใจให้ ช่องพลาย ทองคูณให้คุณแม่ดอกรักแม่เหมยของเรานะคะ คลิปนี้คุณแม่ก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีจ้า